สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญนะครับ องค์ชายสาม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของนาจานะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับเพื่อนๆเป็นของหลวงพ่ออิฐนะครับ จังหวัด สมุทรสงครามวัดจุฬามณี จัดสร้างปี 2537 นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับตัดขอบเนื้ออัลปาก้า ก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เป็นลักษณะการยืนนะ บนกองล้อไฟแล้วก็ถือทวนนะครับ ก็เป็นเหรียญ รูปไข่ไม่มีหูนะครับเพื่อนๆก็ปัจจุบันก็ราคาจะอยู่ประมาณที่1,000 กว่าบาทจนถึง 2,000 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่ออิฐนะครับเหรียญนาจาเหรียญรุ่นนี้เท่าที่ผมผ่านมานี่ ยังไม่เคยเห็นเหรียญเก๊นะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนี่ก็ ต้องบอกว่าออกแบบและจัดสร้างได้ค่อนข้างสวยงาม ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณี สมุทรสงครามพ.ศ. 2537 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ จะมีอักษรย่อตัวฉอนะครับ ตรงนี้นะครับตัวฉอ นะครับแล้วก็จะมีภาษาจีนรอบนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับปั๊ม เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นผิวจะตึงนะครับพื้นผิวจะตึงจะมีผิวสีออกทองทองหรือเราเรียกว่าผิวน้ำทองนะครับเพื่อนๆอัลปาก้าก็ ต้องบอกว่าเป็นนิกเกิลนะฮะ ผสมกับทองแดงนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเครื่องจักรสมัยใหม่เนี่ยเวลาทำออกมาแล้วก็ ดูค่อนข้างสวยงามผิวพรรณต่างๆนะครับ เหรียญนี้เท่าที่ผม สังเกตดูแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อนะคล้ายๆเป็นชื่อของคนที่จัดสร้างหรือว่าเป็นชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยผมพยายามอ่านแต่ก็ มองไม่ชัดนะครับ แต่เป็นภาษาไทยที่ใต้ขา ตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ จะเป็นชื่ออยู่ แต่ถ้าสังเกตมุมด้านขวา ซ้ายของเหรียญมุมด้านขวาของเราเนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์นกวายุภักษ์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่ออิฐนะครับ ที่ทำงาน กระทรวงการคลังหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับ แบงก์ธนาคารกรุงไทย นะหรืออาจจะเป็นของกรมธนารักษ์นะฮะ จัดสร้างให้ก็ต้องบอกว่าพื้นเหรียญ การปั๊มตัดขอบค่อนข้างสวยงามพื้นผิวนี้ก็ต้องบอกว่าผิวเนี่ยก็มีเส้นขนแมวเนี่ยหรือว่าเส้นเสี้ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายเลย แต่เป็นเส้นที่ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญเก้นี่ผมยังไม่เคยพบเห็นนะครับเพื่อนๆราคาเช่าหากันก็ อย่างที่บอกนะครับสวยๆติดประมาณ 2,000 บาท นะครับสภาพนี้ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆปี2537นะครับเพื่อนๆก็เป็นเหรียญน่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็วัด จุฬามณีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนก็ ราคาไม่เท่าไหร่ฮะเหรียญรุ่นนี้ 200-300 บาท แต่เนื่องจากหลังๆเนี่ยวัดจุฬามณีเนี่ยจะมาโด่งดังของเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ปี45นะครับ ก็เลยทำให้เหรียญหรือพระเครื่องรุ่นต่างๆของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย ราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ เหรียญโลเชียหรือเรียกว่านาจาหรือว่าองค์ชายสามหรือว่าสามไทจื้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นชื่อเดียวกันหมดนะครับที่เขาใช้เรียกกัน ก็เริ่มมีการขยับ นะ ราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เนื้อหาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะพื้นผิวตึงนะครับ เหรียญเก๊ผมยังไม่เคยเห็นแต่ต่อไปอาจจะมีนะครับเพื่อนๆการมองการดูอะไรก็แล้วแต่ตัวอักษรจะต้องคมชัด นะครับคมชัดแล้วก็นกวายุพักนะครับตรงนี้ครับ จะต้องมีความคมชัด ใต้ขาที่ผมชี้ตรงนี้จะเป็นอักษรภาษาไทยนะครับ พยายามอ่านแต่ก็อ่านไม่ออกว่าเป็นอะไร นะครับ ก็ เพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอก็เช่าหาได้นะครับ ราคา 700-800 บาทราคาปล่อยปัจจุบันนี้ก็สวยๆก็ ติดถึง 2,500 นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับคลิปนี้ ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอข้ามไปครับผมขอบคุณครับ